สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับคลิปหาสินค้าขายดีนะครับ บน eBay นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของ eBay Amazon นะครับ โปรโมชั่นมีอยู่หน้าเว็บนะครับ ทั้งเรียนทั้งแชร์เครื่องมือนะฮะ เรียน eBay อย่างเดียว เรียน Amazon อย่างเดียว เรียนควบไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เริ่มต้นนะฮะ คลิปนี้ผมก็มาเครื่องมือหาสินค้านะครับ อ่า แล้วผมก็เจอสินค้าตัวหนึ่งเป็นสบู่นะครับ อืม ตัวนี้เป็นสบู่ก้อนนะครับ ซึ่งจริงๆเขาเคลมว่าเป็นสินค้าไทยด้วยนะ เออ แล้วก็คุณดูนะครับ แต่ว่าจริงๆเช็คเนี่ยฝรั่งขายนะนะครับ อยู่เนี่ย บัลติมอร์ แมริแลนด์นะครับ สหรัฐอเมริกา แต่ประเด็นคือขายมาแล้ว สองร้อยหกสิบ โซ แล้วขายดีไหม ขายในราคาถึงเกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่สำคัญเลยครับ วันหนึ่งมีคนเข้ามาดู สามสิบสาม คน แปลว่า หนึ่ง วันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คนเข้ามาดูถึงประมาณชั่วโมงละคนครึ่งละกันนะครับ คนครึ่ง ก็น่าสนใจพอสมควรแล้วเขาขายดีจริงไหมไปดูครับ October ครับ นี่ทั้งแถบเลยครับ น่าสนใจมาก บางคนนี่เข้ามาจัดหกเลยครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แจ้งขอเฉลยได้นะครับ ที่โค้ด ที หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส สอง ถ้าสนใจสบู่ตัวนี้นะครับ ผมเอา keyword ที่ผมเจอนะครับ อ่า เอาเอาเฉลยไปเพื่อดู keyword นี่แหละนะครับ ไปเช็คครับ แต่บอกเลยนะ ไม่ใช่ไทย soap ที่คุณคิดนะครับ ผมก็ลองแกะดูแล้วก็เอาไปวาง เฮ้ย สบู่นี้มันขึ้นนะครับ เผื่อคนไหนสนใจนะครับ แต่บอกว่าอย่าทำเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะจะอย่าบอกเพราะอะไร เพราะว่าเราไปดูประวัติในการขาย eBay ที่ผ่านมานะครับ ในช่วงประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะครับ ขายได้ประมาณ สามร้อย ชุดเอง ก็คือไม่ได้ขนาดเวอร์วังอลังการมาก และเรามาดูวิเคราะห์ที่ Keyword Planner กันนะครับ นี้ดูสดๆเลยนะ ความต้องการของสินค้าตัวนี้สมัยก่อนนะครับ มีคนหาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย คนในปี สองพันสิบหก เนี่ยพันกว่าคนนะครับ และพอปี สองพันสิบเจ็ด เริ่มขึ้นเป็น สองพัน คนนะครับ พีคมากช่วง July อืมนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันมันนี่อันนี้อันนี้อันนี้ August นะครับ July August ประมาณนี้นะครับ ช่วงสบู่ขายดี แต่ว่าปีนี้ July August ก็อาจจะก็มากขึ้นเนี่ยจาก หนึ่งพันสี่ร้อย เป็น สองพัน คนนะครับ แล้วก็เป็น สองพันเก้าร้อย คน คือมันยัง niche อยู่นะ แต่ไม่ได้ขนาดเวอร์วังอลังการ และในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงพฤษภาคมนะครับ เมษสองพันยี่สิบ โห โตมาหาถึง สี่พันสามร้อย คนในในธุรกิจนี้แปลว่ามันยังโตนะฮะ โตแต่ว่าอาจจะไม่ได้เทียบกับพี่ๆธุรกิจอื่นที่คนหาเป็นหมื่น หลายหมื่นหรือเป็นแสน แต่ถ้าดูแนวโน้มแล้วกราฟยังไงก็เป็นธุรกิจขาขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ในธุรกิจขาขึ้นตัวนี้ อ่ นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มของธุรกิจผมบอกเลยว่าดีนะครับ ดีมากพอสมควรนะไม่ต้องกลัวเลยครับ ตลาดมันโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราทำ keyword ดีๆ ยังไงของก็ระบายออกได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆขอเฉลยที่โค้ด ที หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส สอง ขยันหาสินค้า ขยันวิเคราะห์ keyword และคุณจะเป็นอย่างเพื่อนนะครับ บิวกำลังใจทุกคลิปแหละคุณสอนนะฮะนี่ดูเลยคุณสอน คุณสอนใช้เวลาลงสินค้าแค่ สอง เดือนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าชิ้น มียอดขายถึง สองแสน และประมาณ ยี่สิบ วันต่อมา มีส่งการบ้านให้ผมดู เนี่ยลงจาก หนึ่งร้อยสี่สิบหก เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ชิ้น ยอดขายเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น คุณสอนมีกำไรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณเอาแล้วกันครับว่ารายได้เขาโตแค่ไหน และถ้ายังลงต่อไปทุกวันทุกวัน เดี๋ยวจะขึ้นเป็น สามแสน เดี๋ยวขึ้นเป็น สี่แสน บอกเลยยุคนี้ครับ งานขายของด้วยตัวเองนี่แหละ ที่จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนงานประจำบอกเลย ฟิกเงินเดือนเท่าเดิม ได้ทำงานบุญแล้ว แต่ผมอยากแนะนำคนทำงานประจำครับ ลองหันมาขาย eBay เป็นงานเสริมเพิ่ม ผมว่ามันสร้างรายได้ให้คุณได้ และตั้งใจจริงๆอ่ะมีเวลาน้อยหน่อยเราต้องทำงานประจำกลางคืนมาลงของวันละชิ้นก็ได้ อย่างน้อยครับ ถ้าคุณทำไปสักปีสองปี แล้วมีสินค้าขึ้นสัก สองสามร้อย ชิ้น ผมกล้าพูดเลยว่า รายได้เอามาช่วยจุนเจือครอบครัวได้เยอะเลยครับ อ่ะ นะฮะ ก็ oatonline dot com นะครับ สนใจติดต่อเราได้นะครับ มุมซ้ายล่างในคลิปคุณจะเห็นเป็น คิว อาร์ code นะครับ เข้ามาคุยกับ ไลน์ แอด หรือเป็น คิว อาร์ code กลุ่มเข้ากลุ่มติดตามนะครับ ข่าวสารของ Oat Online นะครับ หรือไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเพิ่มเพื่อนตรงนี้กดได้เลยนะครับ หรือพิมพ์เองใน ไลน์ ก็ แอท โอ๊ตออนไลน์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆ Subscribe ช่อง YouTube ของเรากดกระดิ่งไว้เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ครับ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะฮะ สิบห้า ตุลานะครับ มีคนติดตามเราถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่าน ผมบอกเลยวันนี้นะ มีคนติดตามใหม่นะครับ ประมาณเกือบๆสิบท่าน ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆนะครับ และขอบคุณเพื่อนเก่าๆที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ส่วนหนึ่งคนใหม่ ส่วนหนึ่งคนเก่า ทำให้เราเจริญเติบโตไปด้วยกันครับ อ่ะ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ